โอ้ปลาหลิมหลวงแล้วนี่ ดู โอ้ ดู ดู โอ้ดู โอ้ โอ้ มีตัวใหญ่โอ้ดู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 
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเพจคนบ้านนาทุกท่านนะครับเนาะ วันนี้ผมจะพา คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ มาแอลพอ อันอีป่อกับมีแม่เป็นสูบสระนะครับเนาะสูบสระที่กลางตุงเขาเนี่ยครับโอ้โห ไหลไหลไหล นี่ครับ ปวดน้ำเพอเฟ่ย่ำแห้งนะครับ อีป่อมันก็เอา รถไถครับ ตั้งเครื่องสูบแต่ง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 นะครับ อันนี้ก็เอาเครื่องบิ๊กช่วยสูบผมกำ ก็เพิกทั้งเพมันจะเลิกครับเพมันจะเลิก สระนี่จะมีความลึก2ระดับนะครับเพแห้งไปละ กำเดียวปลากันมาค้อนกันเพหมดละ มีหลายก็ไหมปลา หอยก็ไม่ได้หรอ
มาอยู่
หอยไม่ไรเก็บของเรา หอย
นี้ละใจปล่อยมัน
เนาะปล่อยมันแผ่เนี่ยเนาะ อันนี้แม่ปกติตั้งจำนะครับเนาะ
อยู่นะ
ปลาซิวอย่างได้ก็เอาซ่ามาตอนเนี้ย
บุญจามลงก้อน
กุ้งปลาซิวซ่าเทเหมาะ อันนี้ได้เนี่ยปู
แกเป็นกล้องเก็บสีเก็บใจเหรอแม่ว่าเป็นเครื่องข้องเป็นไหนได้ก้นคลองโถ
เนี่ย เก็บอย่างไร
ปูอ่ะ
อ๋อเอาหมด
ปูแฮมปลาแฮม
เนาะ
เออเสียไป
พอดีๆคลองโพเนี่ย นี่ทำเลิกกว่านี่
ลองดู เลือกตัวมันทำไม
นะครับพอแม่ได้ก็ตั้งใจโอ้ปลาซิวด้วย
เอา
เฮ้ยมา
ดึกเอา
อ๋อ บืดมันกับมุดขี้เพ้อไอ้มดเนี่ย ดูข่าวพลันนะครับคุณผู้ชม ข่าวพะเรียกเลย นี่ครับ ก็เดี๋ยวถ้าน้ำแห้งแล้วเขาก็จะมางมปลากันนะครับเนาะ นี่ครับ เจ้าต้องบนเพื่อปลาขึ้นไปฝั่งแล้วกันไหมมันได้ขึ้นเลยกัน
ขึ้นมาบนมา
ขึ้นบนฝั่งแล้วกัน อ๋อ ในฮั่นทางบนมึงอะ อ๋อทางแล้วมึงนะ
ไม่ได้เยอะ มันต้องมา
มาค้อนอยู่เพ่ก่อนเนาะ นี่ครับ กันแล้วเอารถแมคโครขุดเกิงหนึ่งครับคุณผู้ชม มาพอแม่ยกจำผมกันเนาะ พอจะได้ก่อนนะครับเนาะนี่ ปลาซิวนั่นเนาะ ปลาซิวครับปลาซิว ปลาซ่าไหมก่อนอ่ะ
พูดบน
นี่ครับ นี่ โอ้พอนี่ม่วงจ่อเต็มเลยครับคุณผู้ชมเนาะ นักขนาด มิ่นมาเกาะผมนะแย้งพอแล้วกันไหม อ๋อ นะครับ
มัน ใกล้เนี่ย
แม่
มันห้า บนมัน
มันอาลู
ใช่มันสูง
โอ้
มันจับกระ
ในหัวแม่น้องท่านกะ
บนที่
ขาวๆมันกุ้งงูนะ โอ้ จะพาคุณผู้ชมไปดูหัวมันหลวงครับเราอยู่นะครับ โอ้นี่ครับหัวมันดีแม่ว่านะครับเนาะ ดู เก้ามันกูดลงนี่ครับ กดโง่นไว้นะครับเนาะ ลายเพ่แหมเข้าดู น่ากับแม่นยังไงล่ะ หัวหัวใหญ่มันเล็กมันเล็กนะเหรอเนาะ โอ้ นี่ครับ เดี๋ยวไปมันใกล้แห้งแล้วเขามาพร้อมกันนะครับเนาะ ไปได้ป่านักมาได้นะครับ นี่ครับคุณผู้ชมตอนนี้น้ำก็แห้งไปจัดนักแล้วนะครับเนาะ ให้แม่เป็นยกจำครับเนาะพอได้โอ้โหปลาซิว เอาเด้อดู ทอดกรอบกระลำซ่ามาตอนนี้กับเหมาะ
เอาไปซ่าน่ะ
เนาะ นี่ครับ
กุ้งอ่ะเป็นกุ้งเป็นซิว
โอ้ เนี่ย นี่ครับ ถึงกุ้งถึงปลาซิวครับคุณผู้ชม ตอนนี้น้ำก็เริ่มแห้งไปแล้วครับเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มจะแห้งแล้วครับใกล้จะได้งมแล้วครับคุณผู้ชม น้ำในสระก็เริ่มซักเจิงแข่งก็จะแห้งแล้วครับ นี่เดี๋ยวเรามาท่าพอกันนะครับเนาะว่าจะได้ปลานักแล้วครับเนาะ ว่าจะได้ปลานักหรือเปล่านะครับเนาะ นี่น้ำก็ออกแจกแจกครับน้ำห้องพอแห้งครับ ปูนาปูนา
โอ้ได้ละได้ละ โอ้ยังในปลาลิมก็แม่ <laughs> ตกไปเนี่ย เออเอาใส่แล้ววิทย์ไปเนี่ย โอ้ ฮัลโหล ได้ก็เออ โอ้ละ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 โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ตัวใหญ่ขนาด โอ้ ให้ชอละโอ้ เกือบเกือบ เกือบละ โอ้ปลาลิมหลวงแล้วนี่ ดู โอ้ ดู โอ้ ปลาลิมเลยนี่ ไม่ละอ๋อเอาปลาใส่ถังละ นี่พอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
เออ มันตาได้สักกำปลารุดไปอ่ะ เอานี่ใส่ถังก่อนเดี๋ยวจะรุดเดี๋ยวมดดู โอ้ โอ้ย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  โอ้ นี่อันนี้ปลาใหญ่เฮา เนี่ยตัวเนี้ยตัวใหญ่ๆเนี่ยที่มันรุดตะเกีย
ห่างกันเล็กเล็กเนี่ย
ว่ายขึ้นมาบนนี่แต้ๆเนี่ย
เนี่ยคือพี่กันเนาะ มันพูดด้วยกัน
เนี่ยตัวที่มันวิดบึ้งเลยแกเนาะตัวใหญ่ๆน่ะ หัวมงกงเลยแก
เล็กเล็ก
<laughs> หาว่าเราอะโอ้แต่ก็ตัวใหญ่อยู่แต่ตัวน้อยกว่าตะกี้ตัวตะกี้นี่มันตัวใหญ่ขนาดอะ
หางจับเพิ่มเลยเนาะ
เนาะ ตัวหมกแขนเนี่ยเกีย
มันจะจับมันทำแบบนี้นะ
นี่มาแล้ว โอ้ ปลาซิว พอนักล่าปลาซิวแล้วเนาะ <laughs> นักล่าปลาซิว มันตัวใหญ่แต่เนาะตัวตะกี้นะที่มันรุดน่ะ
จำนะห้าม
ดูตัวใหญ่เห็นตา
เนื้อกำสองเลี้ยงว่ะ
จับปลาสองมือ
<laughs> ตัวใหญ่อะไรนี่นะ เออเอา เข้าใจได้รุดนะ <laughs> โอ้ตัวใหญ่เห็ดตา
หลวงหลวง
อุ้ย
เราจะได้นอกตอน
โอ้ตัวใหญ่ขนาดโอ้ เนี่ยตัวตะกี้เนาะตัวใหญ่ขนาดโอ้ยดู โดดแห้งเนี่ยตา
โอ้นี่ครับคุณผู้ชมหลังจากที่ไปสูบสระมา อันนี้เป็นทางของอย่างก็ปลาซิวปลาน้อยๆอย่างต่างๆครับเนาะ แถบแม่แถบแป้งห้าเลย ก็จะแป้งทอดกระลำอยู่ นี่ครับพอมาพอปลาที่ได้
ไม่ตายแล้วมั้ง
เธอปลานิ้นนอกมาแล้วปลานิ้นมันนิ่มใจยองนี่ฮะ ไม่ช่วยแยกปลากันนี่ นี่ตัวนี้ นี่ครับ นี่ปลาลิม ปลาลิมหลวง ที่หลายขีดอยู่ตัวนี้ ในนี่ครับ อันนี้มันใหญ่สุดเลยกันนี่ไหมตัวนี้ มันทอกใส่ซาบ้างนะเนาะ
โอ้พอป่าเหรอ กระโดดดึงดึงดึงว่ะ ดู โอ้ดู
โอ้
โอ้
นี่
โอ้
นี่ตัวลง
วางตัวอยู่
ลายตัวก็ตัวใหญ่อ่ะ
ทำที่สวนนี่กัน
ดูเป็นซ่าบนนะพอจะเต็ม นี่ตัวใหญ่แต่นี่นะ
นี่ตัวใหญ่สุดแล้วกันเนี่ย
นี่ตัวใหญ่โอ้ดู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 
ตัวหมอกแขนนี่เหรอเนาะ
โอ้ดูเนี่ยตัวใหญ่ขนาด โอ้มันพอมันมาอยู่น้ำสะอาดเนาะโอ้
นี่ไหม
พอมันคายขี้ดินออกเนาะวุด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 
เปิดน้ำเนี่ย
ใส่เพก็ได้ยังไงไปใส่ต่อ
มันจะคายเปิ้ลนั่นน่ะพอขี้เปิ้ลไหลออก
เฮ้ยของ
อีปูมันอย่างนู้น
นี่ตายละ
นั่นเราปู
ตายแต่เนี่ยวุ้นตายหมด
เดี๋ยวไปกิน
อุ้ย ตัวใหญ่ ปลาหลิมหลวง <laughs> ปลาหลิมหลวง
มันไม่ได้แห้ง
ตัวใหญ่ หลายตัวขนาด
เดี๋ยว
ไปดิไปที่ก็ได้หรอ ไปนี่ได้ ทางได้ล่าง
เฮ้ย
<laughs> โอ้ย โอ้ย กระโดดเสร็จ
นี่มันกระโดดออก
น้ำเต็มหน้า น้ำสะเด็นใส่กระตาหมดดู โดดแห้งหน่อย น้ำเยอะไปก่อน ดู
ได้น้ำไหมกะ
นี่ปลาหมอกะ อันนี้เป็นปลาสระเนาะ มีหลากหลายปลาขนาด
บ่อปลาธรรมชาติ
สะปะ อันนี้บ่ได้เลี้ยงนะนี่นะ ปลาธรรมชาติ ดู ตัวใหญ่ขนาดอะ โอ้
นี่
<laughs> อ๋อเหรอ ใส่แล้วก็กระโดดไป เฮ้ย นะ
นี่นะ
อะไรพี่ โดดออกมาว่ะ
ลุกไปปุ่นเดียว
จับปลาดุกด้วยมือเปล่า
มันต้องได้แหละ เล่นมือของเราต้อง
<laughs>
ก๊อกตักอย่างเดียวครับปลาดุก เอาซ่าบนมา
แม่
โอ้
จ้ะ
เฮ้ย โอ้ ดู โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่ขนาดไหน ตัวลุ่มน่ะ ดู เอ้า <laughs> โอ้ โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่ขนาด ดู โคตรใหญ่อะ ตัวนี้ตัวใหญ่เลยตะกี้ก็นะ ที่ถ่ายรูปเมื่อกี้
ตุรุม ตัวนี้เขาจับอะ
<laughs> แม่เอาไปปล่อยละ
เร็ว
เที่ยวปลาเก็บเลยกัน ต้มในปลาเก็บเลยกัน
มีว่ะ
ได้ไหนวะ
มีปลา
ปลาไหนฮะ
มีปลาเนี่ยมีแล้วแม่
นี่ ได้